เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงมาลงมาเว้ยลงมาเว้ย ลงมาลงมาลงมา พวกคุณต้องใจเย็น
เขาจะเชิญมันออกมาสองคนไอ้ตัวที่มีปัญหาออกมาแล้วเราต้องเอายังไงก็ได้คือตอนนี้มามึงขอเข้ามาไม่ทันละ
ไปเรียกอาจารย์สามตัวเลยโอ้โหน่าเกลียด ไปเรียกเขาหน้าอาจารย์สามตัว
พี่ครับพี่ทุกคนหยุด พี่ครับพี่ครับพอนะครับพี่พอนะครับอาจารย์คุณนั่งดูอยู่ครับพี่พอครับพี่ครับ พี่ทุกคนถ้ารักกันฟังหน่อย
ตอนนี้น้องต้องให้เกียรติทางผู้ใหญ่ฝ่ายน้องมาเป็นตัวแทนการคุย นะ ระงับอารมณ์สติ
ที่มานี่กลุ่มที่มานี่มาจากสำนักไหนครับ
หนูไม่สะดวกให้
อ่ะ
ทางเนี้ย ปาก
ขอโทษพี่เชิญข้างนอกก่อนครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลถ่ายรูปกับวัตถุมงคลโดยหลักโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านคนจีนที่ไหนมาเนี่ยมาหาอาจารย์สักยันต์มาซื้อวัตถุมงคลเนี่ยเขาจะมีป้ายของเขาซึ่งอาจารย์ผมอาจารย์หนอนนครบนเนี่ยท่านก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภาษาจีน ท่านก็ถ่ายรูปแต่แล้วท่านก็ลงโซเชียล
ครับ
คราวนี้มันเกิดเป็นปัญหาในระหว่าง ที่นึงเขาบอกว่า อาจารย์ผมไปแอบอ้างเอาโลโก้ ของสำนักเขาไปทำมาหากินอาจารย์ผมก็พยายามจะอธิบายว่าอาจารย์ไม่รู้เพราะคนจีนเนี้ยเอามาให้อาจารย์ เสร็จแล้วมันเป็นการระหว่างโซเชียลอันนี้ผมก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหนาเท่าไหร่แต่ว่าเป็นการกระทบกันระหว่างโซเชียลแต่พยายามทางเราพยายามที่จะพูดคุย หาคนกลาง มาเคลียร์ในครั้งนี้ แต่เผอิญว่าเหตุการณ์วันนี้ มันเป็นการยั่วยุเราเองก็พยายามแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาอำนวยความสะดวกในพื้นที่กันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็น ว่ามีบุคคลจำนวนมากเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของเราคือบุกรุก เราก็พยายามที่จะคุยจะเคลียร์แต่แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันกลับบานปลายตรงที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถ ควบคุมคนดันเข้าไป ก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนข้างในถ้ำเสือ
ข้างในเลย
ข้างในถ้ำเสือ ก็
ครับพี่
เข้ามานี่มีอาวุธด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่อาวุธประมาณแบบว่าเป็นเหมือนเชือกถักตะกรุด
เขาใช้ไงตี
ตอนนั้นไม่เห็นนะครับแต่ว่ามันดูโทรศัพท์
อ๋อจะดูเดี๋ยว
คล้ายแต่คล้าย
เชือกแค่เหมือนเชือกแข็งเอว
กดเอวอ่ะ
แค่ใส่พระคตพระนะ
รู้จักไหมอาจารย์โบน หลวงปู่เที่ยง
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เข้าไปข้างในยัง
อ่ะคนอยู่ใน
ช่องสาม ครับ